ดวงชะตาตกตำแหน่งสวรรค์ชั้น7ชาวราศีมีน ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ข่าวดีบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน ความอวบอิ่ม ความแช่มชื่น ทองที่คอของท่านจะปกปักคุ้มครองรักษา พลังเงินพลังทองอยู่ใกล้ตัวท่าน ปี 2517 ดวงสวรรค์ชั้น7แปลว่าท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมาย จะราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ข่าวดีบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ร่ำรวยแบบไม่รู้ตัว ใครบางคนจะเข้ามาบอกรัก เข้ามาเจรจาเข้ามาต่อรอง ไม่ว่าจะเป็นสินสอดทองมั่น คำพูดเจรจาเพ้อฝันจินตนาการ เพราะฉะนั้นปีนี้ ระวังคำพูดเพ้อเจ้อ แต่ใครบางคนเข้ามาเป็นของจริงท่านต้องดูเอาเองนะ เพราะว่าดวงสวรรค์ชั้น7มีแต่คนเข้ามารุมเร้า เข้ามาพูดคุยเข้ามาเจรจาต่อรอง จะทำอะไรในช่วงนี้ ให้ตั้งสติตามแบบแผนตามกฎหมายประเพณี ชะตาชีวิตจะรุ่งโรจน์ประสบความสำเร็จสุขสมสมหวังดังใจหมาย ข่าวดีบังเกิดเงินทองไหลมาเทมา โชคชะตาในช่วงนี้เงินจะเข้าเงินล้านเป็นเศรษฐี โชคชะตาเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง อำนาจบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาข่าวดีบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่านแล้ว จิตใจต้องฮึกเหิมด้วยอำนาจพลังเสือ ท่านอาจจะเคยได้ยินในตำราบอกกล่าวว่าการสวดคาถาเวทมนต์เกี่ยวกับเรื่องเสือจะทำให้มีพละพลัง ให้มีอำนาจ จะทำสิ่งดีๆเข้ามาก็เช่นเดียวกันครับ ว่า โชคชะตาของท่านถ้าท่านห่อเหี่ยวเหี่ยวเฉา นะครับไม่มีพลัง แล้วชีวิตจะดีได้อย่างไรท่านต้องทำชีวิตตัวเองให้ดีไม่ว่าจะใช้คาถาเวทมนต์สวดคาถาเสือ ไม่ว่าจะทำจิตใจให้แช่มชื่นไปท่องเที่ยวสถานที่ต่างๆ ไปไหว้พระ ไปกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไปทำคุณงามความดีช่วยเหลือเด็ก ไปช่วยเหลือผู้คนเยอะแยะมากมายมีแต่ความสุขเข้ามาไม่ใช่จะเอาไปเอารัดเอาเปรียบอย่างเดียวนะครับจะไปเอาผลประโยชน์อย่างเดียวจะไปขายเขาให้ได้นะครับ เอาผลประโยชน์ให้เขาบ้าง สลับกัน นะครับเราเป็นผู้รับมาเยอะแล้วดวงชะตาราศีมีน ด้วยบุญกุศลวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำดวงชะตาให้ท่านมีความสุขความเจริญรุ่งเรือง ข่าวดีบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่านแน่นอน โชคชะตา จะมีใครบางคนเข้ามาบอกรัก ช่วงนี้ฮอตเหลือเกิน ปีนี้ฮอตเหลือเกิน มีคนเข้ามาบอกรัก เข้ามาพูดคุยเข้ามาเจรจา บอกว่าฉันรักเธออย่างนั้นฉันรักเธออย่างนี้ ช่วงนี้ท่านอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นอะไรกันนักหนา ดวงชะตาท่านดุดังเสือ กล้าได้กล้าเสียเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญ เขาว่ายังไง ก็ว่าอย่างนั้นแหละ จะเอายังไงล่ะ ก็เอาตามนั้นแหละ และจะเปลี่ยนแปลงในโชคชะตาในช่วงนี้บอกได้เลยว่าเปลี่ยนแปลงไม่ได้ โชคชะตาสุขภาพ สุขสมสมหวังดังใจหมายข่าวดีบังเกิดทำจิตใจให้ดีมันก็ดีนะครับทำจิตใจไม่ดีสุขภาพก็เหี่ยวเฉา ท่านทำให้ตัวเองแช่มชื่นราบรื่นประสบเร็จบอกได้เลยว่าสิ่งเหล่านี้จะเข้ามาประเดประดังทำให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมาย การงานการเงินเงินทองกองทัพภูเขาดวงสวรรค์ชั้น7มันต้องแบบนี้มันต้องรวยแบบนี้ไม่ใช่รวยเล่นๆรวยธรรมดารวยแค่ชั่วข้ามคืน นะครับดีใจหลอกตัวเองว่าตัวเองอยู่ตำแหน่งที่ดี แต่ดวงของท่านไม่ได้หลอกตัวเองครับ ท่านเป็นผู้มีบุญมาเกิด เจริญรุ่งเรืองทันทีทันใด ถ้าคนมันจะรวยมันต้องรวยทันที ไม่ใช่มารวยเล่นๆนะครับแปลว่านั่นบุญกุศลยังไม่เข้า ถ้าบทจะเฮงบทจะปังบทที่จะประสบความสำเร็จสุขสมสมหวังดังใจหมายบอกได้เลยว่าโชคชะตาของท่านมันต้องดูผิวพรรณเปล่งปลั่ง จะทำอะไรต้องประสบความสำเร็จราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีข่าวดีบังเกิด การจัดแจงท่านควรทำตามแบบแผนจดเป็นตารางข้อมูลให้เรียบร้อยเพราะช่วงชะตาของท่านตกแบบนี้ ช่วงชะตาของท่านตกความมั่นคงความสับสนความมึนงง จะรวยก็รวยแบบมึนๆ นะครับจะลำบากก็ไม่ลำบาก มีแต่คำว่ารวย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  โชคชะตาสวรรค์ชั้น7เข้ามาต้องวางแผนให้ดีเดี๋ยวเงินหมดไป มันรวยจริงนะแต่มันก็หมดได้นะ เพราะนั้นปีนี้ท่านควรที่จะต้องระแวดระวัง ใช้จับจ่ายอย่างระแวดระวังและท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมาย ข่าวดีบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน จัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่าง เดี๋ยวดีเอง ช่วงชะตาช่วงนี้ให้ออมเงินเก็บมากได้พันเก็บ100มันจำเป็นนะครับเพราะว่าโชคชะตาของท่านต้องมีสวรรค์ชั้น7ใช่ไหมสวรรค์ชั้น7เข้ามาแรงให้ออมด้วย นะครับ 100% ออม 10% แล้วท่านจะได้เก็บเอาไว้ตั้งเป็นทุนบุญกุศลก็ได้ อย่าคิดว่าจับจ่ายออกไปทำบุญออกไปทำบุญเป็นเรื่องที่สำคัญแต่ต้องออมด้วย ออมเป็นเสบียงบุญ ให้บุญเยอะยิ่งยิ่งขึ้นไปอีก นะครับ จะได้เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ชะตาชีวิต จะมีช่วงชะตาวาสนาพุ่งแรง เหมือนง่ามศรธนู ยิงศรขึ้นไปบนฟ้า ทำให้ท่านรู้สึกเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญ เอาจริงเอาจัง มีความสุข สุขสมสมหวัง ดังใจหมาย ข่าวดีเข้ามาประเดประดังในช่วงชะตาช่วงนี้ จะมีเพื่อนเก่าเข้ามา เพื่อนเก่าเข้ามาคุยเข้ามาเจรจาเข้ามาต่อรองเข้ามาบอกกล่าว ว่าโชคชะตาของท่านเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างก้าวกระโดดช่วงนี้ ขอความช่วยเหลือได้หรือไม่ การให้ความช่วยเหลือใครบางคนเพียงเล็กๆน้อยๆถือว่าเป็นเรื่องดีแต่ถ้าช่วยเหลือจนเกินตัวเป็นเรื่องไม่ดี ท่านควรจะต้องคิดไตร่ตรองพินิจให้ดีเรื่องไหนไม่ควรเรื่องไหนควร จัดแจงให้ถูกต้อง ดวงชะตาร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองท่านมีเกณฑ์ได้เงินก้อนโต จะหมดหนี้หมดสินร่ำรวยเงินเหลือกินเหลือใช้ประสบความสำเร็จ ชะตาชีวิตราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีเปิดไพ่ย้ำดวงชะตาดูเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น โชคชะตาช่วงนี้จะเฉลียวฉลาด นะครับฉลาดกล้าได้กล้าเสียฉลาดจนกลัวนะครับศัตรูของท่านจะกลัว และดวงชะตาของท่านจะเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จแต่ว่าใครบางคนจะกลัวท่านเป็นอย่างมาก เขาเรียกว่ากลัวจนตัวสั่นกลัวแทบจะทนไม่ไหวกลัวกระวนกระวายนะผมกลัวว่าท่านจะได้ดี ประสบความสำเร็จเกินหน้าเกินตาดวงชะตาของท่านอาจจะพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านดีนะครับรุ่งโรจน์สำเร็จอย่าหันมองไปข้างหลังนะครับจงมองไปข้างหน้า นะครับดวงชะตาจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างแล้วดวงชะตาท่านเปรียบเหมือน ดังเช่นดวงใหญ่ ดวงใหญ่เกิดขึ้นในโชคชะตาท่านจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะครับใครจะกลั่นแกล้งในโชคชะตาของท่านทำได้ยาก อำนาจบารมีวาสนาจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ดวงชะตาตกตำแหน่งการต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาก็เป็นเรื่องปกติ ท่านควรจะจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับด้วยบุญกุศลวาสนาของท่านเป็นอย่างนี้นะครับจะไปเหมือนใครก็ไม่ได้ก็ต้องมีการดัดแปลงพลิกผันนะครับคนอื่นจะไปค้าขายงานใหญ่ นะครับเขาทำสำเร็จเราทำอีกอย่างหนึ่งงานเล็กรวมๆเข้าก็ยิ่งใหญ่เช่นเดียวกันดวงชะตาของท่านเป็นในลักษณะนี้ อำนาจบารมีวาสนาบังเกิด ดวงชะตาท่านตกตำแหน่งเอาแน่เอานอนไม่ได้ ความสุขสมหวังดังใจหมายจะเข้ามา แต่ยังไงก็แล้วแต่จะรวยไม่รู้ตัว ความสุขสมหวังดังใจหมายเข้ามาเอาแน่เอานอนไม่ได้ก็คือความแน่นอนในความรวย เกิดขึ้นในโชคชะตาเราไม่ได้อวยเราไม่ได้สนใจแต่ในโชคชะตาเรามาเปิดไพ่ดูเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น ความสุขสมหวังดวงชะตาท่านตกตำแหน่งเดอะสตาร์ นะครับเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินจะโยกย้ายไปถึงจากแดนไกล ผู้คนจากแดนไกลหรือว่าท่านที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นฝรั่งมังค่าหรือว่าจะเป็นใครนะครับอาจจะนำพาโชคลาภมาให้แก่ท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจออเดอร์ใหญ่ big order ท่านจะได้เจอออเดอร์ใหญ่ครั้งใหญ่ในครั้งนี้ โอกาสเข้ามาประเดประดังทำให้ท่านสุขสมหวังดังใจหมายดวงชะตาบุญกุศลจะมาหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่านส่งผลให้ครอบครัวของท่านอยู่ร่มเย็นเป็นสุขทุกคนจะมีความแช่มชื่นแจกเงินจับจ่ายกับผู้พี่น้องนะครับผมไม่ว่าจะเป็นลูกชายของท่านลูกสาวของท่านหรือว่าแฟนของท่านนะครับจะมาหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่านดวงเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จสมหวังดังใจหมายดวงชะตาตกตำแหน่งดวงดาวนะครับเหมือนกับดวงดาวกำลังจะพุ่งไม่ใช่ดาวตกนะครับแต่ว่าเป็นดาวพุ่งดาวพุ่งขึ้นทะยานขึ้นฟ้าทำให้ท่านสุขสมหวังดังใจหมายสุขสกาวบนแสงสว่างนะครับแสงสว่างจะส่องลงมาพระสุธาทำให้ท่านรู้สึกแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ดวงชะตาถ้าตกตำแหน่งบุญบุญกุศลวาสนาทำอะไรก็ประสบสำเร็จไปไหนก็มีแต่คนรักมีแต่คนเมตตาเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งนะครับผมมีการเขาเรียกว่าก้าวกระโดดนะครับมีการเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดดเจริญรุ่งเรืองนะครับจนทำให้ท่านรู้สึกอิ่มอกอิ่มใจ ต่อแต่นี้ไปดวงชะตาที่ท่านตกย่ำแย่นะครับกำลังที่จะเป็นถอนไม้แห้ง ถอนไม้แห้งนั้นกำลังจะมีโดนน้ำเข้ามาชำโลมนะครับจะมีดอกไม้ขึ้นมางอกงามทำให้ท่านรู้สึกแช่มชื่นราบรื่นสมหวังนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนกับไม้แห้ง นะครับกำลังจะผลิบาน นะครับผมน้ำกำลังพัดเข้ามาแล้วช่วงฤดูฝนกำลังเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นรีบโกยได้รีบโกยเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน